เช็คดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชินบัญชรนะครับ ชาวราศีมังกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฮงยืนหนึ่งจากอิทธิพลของไพ่ห้าเหรียญลงทันหนุมานไพ่สองเหรียญพิเภกถูกเนรเทศไพ่เจ็ดถ้วยนางอัปสรโดดเด่นสุดๆสำหรับงานราชการทหารตำรวจและงานประจำแม้จะมีแรงกดดันรวมไปถึงมีคู่แข่งแต่มีผู้ใหญ่ส่งเสริมรวมไปถึงความสามารถของตัวเองกลางปีถึงปลายปีมีข่าวดีในการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ระมัดระวังการลงทุนตั้งแต่ต้นปีถึงกลางปีได้ไม่คุ้มเสียและยังต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาผิดพลาดเสียหายด้วยครับกลางปีถึงปลายปีชาวราศีมังกรอาจจะได้ทำงานในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนช่วงนี้ต้องใจสู้อย่างเดียวนะครับมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จที่ดีเราอาจจะค้นพบศักยภาพของตัวเองมากกว่าที่เราเคยเป็นมาครับต้นปีถึงกลางปีต้องระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหารช่องท้องส่วนเรื่องของความสัมพันธ์มีเกณฑ์พบเจอได้จากการติดต่อประสานงานและการเดินทางครับกลางปีถึงปลายปีต้องระวังความรักเป็นภาพลวงตารวมไปถึงเจอคู่แข่งด้วยคงต้องให้เวลากับคนรักบ้างครับชาวราศีมังกรเสริมมงคลให้เฮงยืนหนึ่งด้วยการขอพรต่อพญาศรีสัตตนาคราชรับพลังบวกดีๆที่ริมฝั่งโขงจังหวัดนครพนม
สมาชิก พี ที Max Card สามารถตรวจสอบดวงชะตา สิบสอง ราศีจากอาจารย์คฑาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ที่แอป MaxMe ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้